เฮ้ นายกินอะไรหรือยัง อืม อ๋อไปไหนอ่ะ กินอะไรหรือยัง
ค่ะ
ฮะ มีกวางน้อยนะครับสามตัวครับ
ดูแพะ
ทำไรเนี่ย
แพะ
โอ้โห
พ่อดูละส่วนนั่น
อ๋อมันมีแพะตรงนี้นะ
พ่อ
เห็นแล้วครับ นั่นพี่ <laughs> ไอ้จิ๋ว
แม่แม่
ไอ้จิ๋ว พี่งน ดู กินอะไรกันอ่ะไอเด็กน้อยฮะ เฮ้ พวกนายชื่ออะไรอ่ะอ้าวน้องน้อยดู <laughs>
เหม็น
มันพูดว่าอะไรเนี่ย
อย่างเงี้ย มันจะเสียงมันอย่างนี้
เอ
อันนี้พี่มันหรือเปล่า
ไอ้นี่มันที่มัน
เหม็นน่ะ
พี่ดูได้นะ
อืม
อืม
ฮัลโหล
มันอยากกินข้าวนะพี่มันอยากกินอาหารนะ
พ่อมันมีอีกตัวหนึ่ง
อ๋อครับ
มันมีสามตัว
อืม
อันนั้นแม่มันหรือเปล่า ข้าง ตรงนู้นเป็นแม่หรือเปล่า ลูกแพะนันนี้น่ารัก
โอ้โห ไปเราขึ้นไปข้างบนไหม
ไม่ดูแพะ น่ารักอ่ะ
นี่ก็ กี่โมงแล้วเนี่ย สี่โมง สี่สิบนะครับ อากาศเย็นมาก เรากำลังจะไปที่ นี่ฮะเห็นไหมครับ
คือทุกคนแหละ
ระวังนะระวังนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ม่อนล้านวิวนะครับม่อนล้านวิว โอ้เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ
สูงเท่าบนดอยนู่นนะ ใช่อ่ะ
เอ๊ะงนเย็นไหมคะ
เย็นมาก
เย็นมากเลยนะอากาศดีมากครับ
น้องก็หนาว อันนี้แม่มาหรือเปล่า